พงษ์ จรัสศรีได้กล่าวไว้อาลัยกับผู้ล่วงลับ
ก็ในนามของสังฆมณฑล ราชบุรี ก็ต้องขอบคุณต่อ ลุงไหว ที่ได้มอบลูกชายคนหนึ่ง ให้กับสังฆมณฑล มาเป็นพระสงฆ์ แล้วก็เป็นผู้อภิบาลสัพบุรุษ ใน หลายๆวัดหลายๆแห่ง ทำงานในโรงเรียน ก็ขอบคุณที่ มีใจกว้าง มอบ ลูกคนนี้คุณพ่อรุ่งเรืองสารสุขนี้ แล้วก็เชื่อว่าคุณพ่อก็คงจะได้ภาวนา ถวายมิสซา ให้กับ บิดา อย่างสม่ำเสมอต่อๆไป ก็ขอบคุณ ใน แบบอย่างที่ดี แล้วก็ในความ เสียสละต่างๆที่มีต่อ วัดพระฤทัยแห่งนี้ด้วย แล้วก็ลูกๆหลายคนที่เป็นกำลังของวัด ก็อยากบอกบรรดาลูกๆเรา มี เตี่ยมีแม่ ที่ ยืนหยัดเลี้ยงพวกเรามาจนเติบโตได้ดิบได้ดีกันทุกคนในสมัยนั้นก็ไม่ใช่ง่ายนะที่จะ เลี้ยงลูก จำนวนมากๆอย่างนี้แต่ด้วยความขยันหมั่นเพียรความอดทนที่ได้ ทำ แล้วผลก็เกิดมา อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะเป็นความภูมิใจ ของ พ่อแม่เป็นความภูมิใจของครอบครัว เป็นความภูมิใจของวัดของทุกๆคนที่ได้มาเห็น ครอบครัวที่ เข้มแข็งที่อบอุ่นและก็ที่ประสบความสำเร็จอย่างนี้ และเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าขอบคุณบิดามารดาที่ ได้ ให้เป็นมรดกชีวิตกับเราทุกคน ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาและก็รับดวงวิญญาณของ ลุงไหวนี้ ได้อยู่กับพระองค์ได้ไปพบกับ แม่ภรรยาที่รอคอยอยู่แล้ว ก็ ขอพระเจ้าได้ประทานการพักผ่อนต่อนิรันดร ด้วยเถิด
ค่ะลำดับต่อไป
คณะสงฆ์สังฆมณฑลราชบุรีและเพื่อนพี่น้องสงฆ์ต่างสังฆมณฑล บรรดาซิสเตอร์นักบวชชายหญิงทุกท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงจังหวัดกาฬสินธุ์นายนิยมโยหาสิทธิ์ หน่วยงานคาทอลิก ทุกองค์กร ของสังฆมณฑลราชบุรี คณะครูโรงเรียนดำเนินวิทยา บรรดาญาติพี่น้องของเตี่ยแม่ทั้งไกลและใกล้โดยเฉพาะทางแปดริ้วและวัดโคก บรรดากลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นร่วมงานของลูกหลานทุกคน และพี่น้องสัตบุรุษทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ เตี่ยไสวเป็นคนพูดน้อย พูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจ เตี่ยไสวได้กำชับผมไว้ว่าในวันปลงศพของท่าน ให้พูดสั้นๆเพราะเกรงใจผู้ทุกคนที่มาร่วมในพิธีนี้ จึงสั่งผมไว้ว่าอย่าพูดเยอะ เพียงแต่อย่าลืมพูดคำว่าขอขอบพระคุณทุกท่าน เท่านั้นพอ เพื่อที่จะได้มีเวลาในสิ่งที่เตี่ยปรารถนาให้กระทำ จึงต้องขอรบกวนทุกท่านในเรื่องนี้ นั่นคือ หลังจากเสร็จพิธีวางดินและดอกไม้ เตี่ยอยากให้ทุกคน ได้ให้เกียรติร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีนที่จัดเตรียมไว้สำหรับทุกท่าน เพราะเตี่ยต้องการให้ทุกคน อิ่มท้องก่อนกลับบ้าน แบบไม่ได้อิ่มเพียงพระวาจาของพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังอิ่มท้องกลับบ้านไปด้วย จึงขอเรียนเชิญ พระคุณเจ้าคณะสงฆ์ซิสเตอร์ พี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพ ด้วยความซาบซึ้งใจ ที่ทุกคน มีให้แก่ครอบครัวของเราเสมอมา ในช่วงพิธีการวางดินและดอกไม้ ขอให้บรรดาพระสงฆ์ได้กระทำภายในวัดก่อน แล้วจึงเคลื่อนหีบศพของเตี่ยไปตั้งไว้ที่ด้านหน้าวัดเพื่อให้ทุกคนได้วางดินและดอกไม้เป็นลำดับต่อไป และขอเชิญทุกท่านจะได้รับข้าวสารจำนวนท่านละ1ถุง แทนคำขอบคุณด้วยครับ มาถึงตอนนี้แล้วเกรงว่า จะพูดเยอะเกินไป เดี๋ยวจะไม่เป็นไปตามใจสั่งมาของเตี่ย จึงต้องขออนุญาต จบลง ด้วยคำกล่าวที่ว่า ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
เชิญยืน